วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในสัปดาห์นี้ครับมีการแข่งขันมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้นะครับในรอบ แปด คนสุดท้ายซึ่งนะครับวันนี้ถือว่าเป็นรายการที่นะครับจะนำนักมวยที่จะได้เข้ารอบใน สี่ คนสุดท้ายนะครับผู้ชนะคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองก็จะได้เข้ารอบในรอบ สี่ คนสุดท้ายนะครับเป็นคนที่สามและคนที่สี่หลังจากนั้นครับหลังจบคู่ที่สองก็จะมีการจับฉลากนะครับเพื่อที่จะประกบคู่นะครับในรอบรองชนะเลิศซึ่งรอบรองชนะเลิศนะครับจะชกแบบนะครับถ้าหากว่าจับเจอใครก็ชกกับคนนั้นครับถ้าหากว่าชนะก็ชิงชนะเลิศถ้าแพ้ก็ชิงอันดับที่สามในลำดับต่อไปครับและก็ช่องของเราครับก็จะมีการจัดอันดับนักมวยตัวเต็งอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่ได้ นักมวยที่เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายแล้วนั่นเองครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์พบกับด้านสิงห์ฉลามสพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์คู่นี้ยังไม่เคยชกกันนะครับถือว่านะครับได้คนละแบบดีคนละอย่างนะครับคู่นี้ก้องชัยวัฒน์จะได้ในเรื่องของส่วนสูงส่วนด้านสิงห์ฉลามนะครับจะได้เรื่องของความเก๋าเกมนะครับแล้วก็อาวุธมวยครับ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์หรือว่าก้องชัยวัฒน์สเดชะพันธ์ครับเป็นมวยอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยขวานะครับมีลูกฝีมือแล้วก็ลูกเข่านะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ออกทรงอ่อนแอนนะครับถ้าว่าวันไหนนะครับมาสู้เต็มร้อยนี่ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าวันนี้ทุกคู่นะครับของมวยรอบปูนเสือวันนี้มาสู้เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่ได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายถือว่านักมวยแต่ละคนนะครับประสบความสำเร็จครับและก็ในเรื่องของที่หนึ่งถึงที่สี่ครับก็จะมีรางวัลเป็นเงินรางวัลที่นะครับจะให้นักมวยอีกครับทำให้นักมวยก็จะมีความพยายามและก็มาสู้เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับในไฟนี้นะครับก็ต้องสู้ถวายหัวแหละนะครับถ้าชนะไฟนี้ก็จะได้ชกอีกสองครั้งก้องชัยวัฒน์ครับเป็นมวยจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสเดชพันธ์นะครับ ก้องชัยวัฒน์ครับเป็นมวยเพศมวยสูงยาวนะครับมีลูกฝีมือไฟล่าสุดนะครับก้องชัยวัฒน์มาเร่งยกที่สี่นะครับแล้วก็เบียดเอาชนะคะแนนทางด้าน ยิ้มสยามครับและก็ขาดลอยท้ายๆครับก้องชัยวัฒน์ครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับมีลูกฝีมือเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีลูกเข่านะครับเข่าโยนเข่ากระทุ้งนี่ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับอาวุธมวยนะครับค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะครับทางด้านก้องชัยวัฒน์หัวจิตหัวใจนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับไม่เห็นนะครับทิ้งตัวถึงแม้ว่าจะโดนอาวุธหนักๆนะครับแต่ว่าเรื่องของหัวจิตหัวใจดูว่านะครับไม่เป็นมวยที่ไม่ทิ้งตัวอย่างแน่นอนครับก้องชัยวัฒน์วันนี้ดูว่ามาสู้นะสำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะที่สองทางด้านติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้ง แพ้คะแนนด้านก้องภพบอสุขสันต์ล่าสุดมาชนะคะแนนด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับทางด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับในมวยรอบปูนเสือนะครับเพิ่งแพ้ครั้งเดียวนะครับถือว่าเป็นหนึ่งนักมวยที่น่ากลัวเหมือนกันครับทางด้านสิงห์ฉลามสิงห์ฉลามครับเป็นนักมวยรุ่นพี่ครับอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช สิงห์ฉลามครับก็เป็นมวยขวานะครับจริงๆก็เป็นมวยเข่าเหนียวหนึบนะครับทางด้านสิงห์ฉลามกระดูกมวยชื่อชั้นกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าทุกคนเลยนะครับเป็นมวยประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับวงในนี่ถือว่าเหนียวหนึบเลยช่วงหลังครับก็จะออกมาเป็นมวยฝีมือนะครับและก็ช่วงหลังดูว่าเวลาที่ได้อาวุธนำไปแล้วนี่ชอบมานะครับเก็บการบังอาวุธแล้วก็ออกทรงมวยฝีมือนะครับมาเก็บการบังอาวุธเป็นส่วนใหญ่ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนด้านฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหินชนะคะแนนทางด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับล่าสุดมาแพ้คะแนนทางด้านก้องภพปอสุขสันต์มาล่าสุดนะครับ ทั้งคู่นะครับเคยชกกับยิ้มสยามมาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านของก้องชัยวัฒน์นะครับสามารถชนะคะแนนนะครับขาดลอยท้ายๆส่วนทางด้าน สิงห์ฉลามครับก็ได้นับวันนั้นครับก็ถือว่าเจ็บตัวเหมือนกันนะนะครับทางด้านสิงห์ฉลามนะครับวันนั้นทางด้านยิ้มสยามก็พยายามไล่เร่งขึ้นมาเหมือนกันครับ สำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์พบกับด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรก้องชัยวัฒน์ครับเป็นมวยเพชรสูงยาวนะครับออกทรงอ่อนแอนแต่ว่าหัวจิตหัวใจดีนะนะครับช่วงหลังก็พยายามพัฒนาตัวเองนะครับอาวุธมวยนะครับก็จะมีลูกเข่าโยนนะครับแล้วก็มีลูกจังหวะฝีมือครับดักเตะดักต่อยนะครับยกสี่นี่ถือว่าเป็นยกเก่งนะครับต้องดูที่ยกสี่ว่านะครับสามารถเร่งได้ไหมผ่านได้ไหมนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของกระดูกมวยอาจเป็นรองนะครับแต่ว่าหัวใจไม่เป็นรองนะทางด้านก้องชัยวัฒน์วันนี้ครับก็ดูว่านักมวยนะครับมีความทะเยอทะยานมีความพยายามเหมือนกันครับส่วนสิงห์ฉลามครับวันนี้ครับชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าบรรยากาศหน้าเสือนะครับก็จะมีคุณเอกปัตตานีครับคอยค้ำบรรยากาศค้ำหน้าเสือให้วันนี้ครับทางด้านสิงห์ฉลามนะครับดูว่ามาเป็นมวยตั้งรับนะครับเก็บกันบังอาวุธนะครับคอยออกคอยโต้ใช้ความเก่าเกมในการชกนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับและส่วนตัวออกขึ้นชอบไปที่ด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรหรือว่าเก่าเกมกว่านะครับอาวุธมวยเหนียวหนึบกว่านะครับชนะน้อยทำให้เป็นชนะมากได้ครับคู่นี้ออกชอบที่ด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรครับ คู่ที่สองครับเป็นมวยสายใต้พบกันเองครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรลีลาเอ็มยูเดนพบกับด้านพรพิทักษ์นครสามิแท็กเตอร์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านพรพิทักษ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักมวยที่มีโชคมีดวงมีวาสนาอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับวาสนาอาจไม่เท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องของดวงนี่มีค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับแต่ก็ยังได้มีโอกาสในการชกต่อนะครับทางด้านพรพิทักษ์วันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับว่านะครับจะมีโชคมีดวงอีกหรือไม่นะครับทางด้านเพชรลีลานะครับมาชั่งเกินไหมนะครับหรือว่าลดไม่ลงไหมนะครับหรือเป็นตะคริวนะครับ หรือมีเหตุอย่างอื่นๆหรือไม่นะครับวันนี้อาจเป็นดวงของพรพิทักษ์ที่ได้เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับมาดูกันที่นักมวยทางด้านฝั่งมุมแดงครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับถือว่าเป็นนักมวยม้ามืดอีกคนหนึ่งนะครับเป็นนักมวยที่โชว์ผลงานโชว์นะครับศิลปะมวยไทยได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะทางด้านเพชรลีลานักมวยที่น่าจับตาอีกคนหนึ่งเลยครับส่วนตัวมองว่าถ้าว่าเพชรลีลาได้เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้และก็น่าจะมีคู่ชกนะครับ ไว้รอแล้วนี่ค่อนข้างเยอะเลยครับเพชรลีลานี่เพราะว่าเป็นมวยที่ชกสนุกอีกคนหนึ่งครับเพชรลีลาเป็นมวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรครับเป็นมวยไม่สูงมากนะครับเป็นมวยนะครับเป็นมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับ ผสมกับฝีมือครับเป็นมวยจากอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ปัจจุบันก็ซ้อมที่ใกล้ๆกับ เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group เพชรลีลาครับเดิมๆเนี่ยเป็นมวยประเภทมวยฝีมือนะครับชอบหมดยกสี่ยกห้า และก็แพ้น็อกบ่อย แต่มาชกมวยรอบปูนเสือครับมาซ้อมที่ เอฟ เอ Group นะครับเปลี่ยนสไตล์การชกเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงเปิดเกมนะครับลูกหมัดลูกศอกอันตรายครับต่อยหมัดนี่ทำเอาก้องชัยวัฒน์นะครับเกือบเสียมวยเลยวันนั้นครับเจ็บหนักเหมือนกันและก็ฟันศอกครับชนะน็อกทางด้านของ ฟันศอกครับชนะน็อกทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับโอ้น่าเสียดายเหมือนกันพยัคฆ์ น่าเสียดายเหมือนกันครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไม่สามารถชกต่อในมวยรอบปูนเสือได้ถือว่าเป็นมวยที่มีจุดขายนะครับหัวจิตหัวใจในเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้หัวใจและก็อาวุธมวยค่อนข้างคมคู่ต่อสู้เลยนะทางด้าน เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ชนะน็อกยกที่สองทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลล่าสุดครับมาตัดนะครับในรอบแปดคนนะครับพลาดท่าแพ้คะแนนให้กับทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับไปแบบสูสีครับขาดลอยอาจจะแพ้ขาดลอยท้ายๆนะครับแต่ว่าวันนั้นก็ชกได้ค่อนข้างดีครับอาจจะเก่งไปหน่อยนะครับคู่นี้ก็จะมีโอกาสได้ชกกันนะในรอบต่อไปครับหากว่าเพชรลีลาเข้ารอบส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับถือว่าเป็นนักมวยที่โชคดีเหมือนกันครับเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับที่นะครับในการชกมวยรอบบุตรเสือฟอร์มค่อนข้างแพ้บ่อย แต่ยังอยู่ในสาย นะครับในอยู่ใน นะครับการชกในครั้งนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับทางด้าน นักมวยที่ผมคิดว่าน่าจะได้เข้ารอบอย่างทางด้าน เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่ โอ้แพ้ครั้งเดียวก็ตกรอบเลยนะครับไม่ใช่ตกรอบเลยนะครับแต่ว่าด้วยร่างกายที่มันโดนหนักเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่องโชคด้วยแหละนะครับ จะเห็นได้ว่านักมวยรอบปูนเสือในช่วงหลังๆทั้งสองครั้งที่ผ่านมามีนักมวยที่นะครับโดนบริเวณจมูกแตกแล้วก็ทำให้สามารถชกต่อได้ว่าจะเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหรือว่าทางด้านของเพชรตาปีมเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับก็ถือว่ามวยรอบนะครับเป็น มีนักมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงเหมือนกันครับพรพิทักษ์เป็นมวยอายุสิบเก้าปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวานะครับจริงๆก็เป็นมวยฝีมือนะครับแต่ว่าบางอาวุธไม่ค่อยดีนะครับเก็บกันบางหมัดบางศอกไม่ค่อยอยู่เป็นมวยจากอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ พรพิทักษ์ครับจริงๆเป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวันนี้ก็ดูว่า ทางด้านของพรพิทักษ์มาเป็นมวยฝีมือนะนะครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามวงในก็มีนะครับมีเข่าเหมือนกันครับทางด้านเด่นพยัคฆ์ ฟอร์มการชกในมวยรอบปูนเสือนี่ต้องบอกได้ว่า แทบจะแพ้เป็นส่วนใหญ่เลยครับแต่ว่า คู่ชกอาจไม่พร้อมบ้าง ชกนอกรอบบ้าง ก็มีนะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้น็อกยกที่สองทางด้านไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่าง วันนั้น ทางด้านของพรพิทักษ์ครับได้สิทธิ์ในการเข้ารอบนะครับเป็นการชนะบายจริงๆจะได้ชกกับทางด้านโนรายุสุราชแต่ว่าโนราไม่พร้อมนะครับก็เลยถอนไปวันนั้นก็เลยได้เครดิตนะครับได้สิทธิ์ในการลุ้นอีกหนึ่งไฟต์แล้วก็ นะครับได้เข้ารอบ มาตรงนี้ครับถัดมาครับก็มาแพ้น็อกยกที่สองด้านเวนอมลักกี้บันเทิงวันนั้นตนเตะก้านคอล่าสุดครับก็ทางด้านของเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับถอนไปนะครับทำให้ทางด้าน พรพิทักษ์ครับได้สิทธิ์ในการชนะบายแล้วก็มีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งไฟต์วันนั้นนะครับผู้จัดก็ได้นำเพชรแสนสุขครับโชติบางแสนมาเข้าเวรแทนวันนั้นทางด้านพรพิทักษ์ก็แพ้คะแนนอีกเหมือนกันครับถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับทางด้าน เด่นทางด้านของพรพิทักษ์แต่ว่ายังได้อยู่ใน การลุ้นในการเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้าย ต้องระวังเหมือนกันนะครับว่า พรพิทักษ์นี่นะครับมีโอกาสเข้ารอบเหมือนกันนะนะครับด้วย ในเรื่องของดวงนะครับถ้าหากว่าเพชรดีลามาไม่ดีนะครับก็มีโอกาสให้ทางด้านพรพิทักษ์เข้ารอบได้เหมือนกัน สำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรดีลาเอ็มยูเดียนพบกับด้านพรพิทักษ์นครสามิแท็กเตอร์ เพชรดีลาครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหมัดหนักศอกแรงนะครับพรพิทักษ์ครับก็เป็นมวย ฝีมือนะครับก็เป็นมวยฝีมือครับประเภทตั้งรับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยแต่ว่าการหมัดการศอกไม่ค่อยอยู่ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวมองว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกแล้วก็มีโอกาสไม่ครบห้ายกค่อนข้างเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับมีโอกาสเลยเพราะว่าทางด้านเพชรดีลาเป็นนักมวยอาวุธหนักอาวุธแรง และก็หมัดศอกดีส่วนพรพิทักษ์นี่หมัดศอกนะครับค่อนข้างแยงๆเหมือนกันครับโดนนี่เป็นหล่นเลยครับส่วนตัวคู่นี้มองว่าเพชรลีลาดีกว่าเยอะเลยครับถ้าว่าวันนี้นะครับไม่โดนนับโดนน็อกของพรพิทักษ์นี่นะครับหรือว่าพรพิทักษ์ไม่ มาชกแบบ โคตรดีนี่ถือว่าจะชนะเพชรลีลาได้นี่ค่อนข้างยากเลยครับส่วนตัวคู่นี้มองไปที่เพชรลีลาเลยครับจัดว่าวันนี้ครับมีโอกาส ที่จะชนะน็อกได้เลยครับเพชรลีลาเอ็มยูเดน คู่ที่สามเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างราชเดชสอเพชรจำรัดพบกับนั่นเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เดิมๆทางด้านราชเดชครับจะชกกับด้านจอร์จพลันชัยแต่ว่าจอร์จพลันชัยยังไม่พร้อมนะครับผู้จัด เลยดึงทางด้านเพชรพฤหัสมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าก็แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับเกือบสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์กว่าๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพชรพฤหัสก็มีรายการชกอยู่แล้วนะครับจึงมองว่า ความพร้อมน่าจะมีค่อนข้างสูงเหมือนกันครับทางด้านเพชรพฤหัส วันนี้ครับทางด้านราชเดชปล่อยเวทขึ้นมาชกนะครับปกติก็หลายๆคนก็จะเห็นราชเดชชกนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นส่วนใหญ่นะครับมาดูที่นักมวยฝ่ายแดงครับราชเดชสอเพชรจำรัดหรือว่าราชเดชทีเอ็นมวยไทยเป็นมวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจากจังหวัดอุตรดิตถ์ปัจจุบันก็ซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยราชเดชครับเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับประเภทคล่องแคล่วแต่ว่าอาวุธไม่หนักนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับกันหมัดกันศอกไม่ดีเหมือนกันนะทางด้านของราชเดชครับช่วงหลังร่างกายไม่ค่อยดีครับเป็นมวยที่นะครับเวลาโดนหมัดโดนศอกนี่ดูว่ายังกันหมัดกันศอกไม่ค่อยดีนะครับวันนี้มาเป็นมวยตั้งรับแน่นอนครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามเข้าออกรวดเร็วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่าช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าฟอร์มแทบไม่ค่อยดีเลยครับ สามฟอร์มหลังก็มีเสมอทางด้านมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชร แพ้คะแนนด้านมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรล่าสุดมาแพ้คะแนนทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทุติพงศ์มาล่าสุด ไฟล่าสุดก็ปล่อยเวทขึ้นไปชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตพงศ์หรือว่าเป็นนักมวยที่ นะครับผ่านมวยดีๆมาเยอะเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าเพชรพฤหัสนี่แต่ก่อนก็ชกมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะนะครับเพชรพฤหัสครับเป็นมวยอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเพศครบเครื่องครับจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ ทางด้านเพชรพฤหัสครับเป็นมวยเพศมีหมัดที่ถือว่าต่อยหมัดได้ค่อนข้างดีนะนะครับประเภทมวยเปิดเกมนะครับแต่ช่วง ยกสี่ยกห้ายกสาม สี่ ห้าก็จะมีลูกคุมเกมนะครับลูกฝีมือดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงแต่ว่ามีลูกหมัดเป็นลูกที่เด็ดเหมือนกันนะนะครับทางด้านเพชรพฤหัสสามารถลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันครับหมัดของเพชรพฤหัส ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนทางด้านคทาเพชรสิงห์มาวินชนะคะแนนด้านภาแสงเล็กสอโชคมีชัยล่าสุดมาพลิกแพ้คะแนนด้านเฟสเอราวันมาล่าสุดครับวันนั้นก็ค่อนข้างสูสีนะนะครับสุดท้ายก็มาโดนแซงในยกท้ายๆ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างราชเดชสอเพชรจำหลัดผู้กำนันเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ ต้องบอกว่าทางด้านราชเดชเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับทั้งคู่นี่ชกที่ช่องเจ็ดสถิติไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านของราชเดชนี่แทบไม่ชนะใครเลยครับที่ช่องเจ็ดเพชรพฤหัสเช่นกันครับก็ไม่ค่อยได้ชกที่ที่ช่องเจ็ดนะครับฟอร์มการชกที่ช่องเจ็ดก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับส่วนมากก็จะ แพ้เป็นส่วนใหญ่มากกว่าชนะละครับล่าสุดที่มาชกที่ช่องเจ็ดก็แพ้ทางด้านคทาเพชรสิงห์มาวินนะครับต้องบอกว่านะครับทางด้านเพชรพฤหัสนะครับที่มาชกที่ช่องเจ็ดก็ยังไม่ชนะเหมือนกันนะครับมีแพ้คะแนนทางด้านช่างทองอิวิเดนมาด้วยแหละครับก่อนหน้านั้น ถือว่าสถิติในช่องเจ็ดทั้งคู่ไม่ดีนะนะครับราชเดชนี่เคยชิงแชมป์ที่ช่องเจ็ดก็แพ้ทางด้านลักเอราวัณ มาต่ออีกครั้งหนึ่งก็วันนั้นก็โดนหมัด คู่ต่อสู้แล้วก็แพ้คะแนนไปคู่นี้ครับราชเดชเป็นมวยซ้ายฝีมือส่วนเพชรพฤหัสมีลูกหมัดลูกศอกนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองและก็ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีสถิติที่ช่องเจ็ดทั้งคู่ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ใกล้เคียงกันแหละครับคู่นี้สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวเขาออกรองหนึ่งคู่นะครับคู่นี้ออกรองที่นั่นเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์นะครับ ส่วนตัวดูว่าสามยกแรกเนี่ยได้ลุ้นหมัดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกต่อยหมัดพลิกเกมพลิกสถานการณ์ส่วนตัวดูว่า เพชรพฤหัสมีตรงนั้นนะครับถ้าว่าสามยกแรกไม่ได้ลูกต่อยหมัดนี่ก็น่าเป็นห่วงนะยกสี่ยกห้า ดังนั้นแล้วครับคู่นี้บอกเลยว่าสูสีครับแต่ส่วนตัวก็ยังออกไปที่นั่นเพชรพฤหัสนะนะครับวันชกจริงก็มาดูอีกรอบหนึ่งก่อนครับว่าเนื้อตัวมาดีไหมนะครับแล้วก็เดชหน้าเสือนี่มาดีไหมนะครับแต่เบื้องต้นครับส่วนตัวออกชอบที่นั่นเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ครับ และคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างมหามงคลพักยก ที เอส หรือว่ามหามงคลมูฟออนเชียงใหม่พบกับเพชรทองหล่อโจนูโวหรือว่าเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์มหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ครับช่วงหลังในฟอร์มแทบไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงมหามงคลครับเป็นมวยอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายจากจังหวัดยโสธรปัจจุบันเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยชาญชัยมวยไทยยิม มหามงคลครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับมีตีนซ้ายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเป็นมวยที่ไม่ไม่ชอบเข่าแล้วก็ไม่สู้เข่านะทางด้านมหามงคลแต่ว่าตีนซ้ายนี่ถือว่าเตะหนักกว่าเลยนะครับวันนี้ดูว่าเตะหนักกว่านะครับแต่ว่าความเร็ววันนี้ดูว่าเป็นรองนะครับความสูงก็เป็นรองครับแต่ว่าจะได้เรื่องของความหนาครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะนกที่สี่อย่างด้านแปงนกเขากมสิบเอ็ด ชนะคะแนนด้านยอดพิยาสสปกรณ์ล่าสุดมาพลิกแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์มาล่าสุดนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับหรือว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับในรายการนั้นส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับเพชรทองหล่อจอนูโวครับเป็นมวยอายุยี่สิบสามปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบัน ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิท เพชรทองหล่อครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าทาบชั้นหรือว่าเจอมวยเก่งๆเหมือนกันครับนั่นเพชรทองหล่อเพชรทองหล่อครับถือว่าเป็นมวยที่นะครับไม่ชอบหมัดชอบศอกเหมือนกันนะนะครับนั่นเพชรทองหล่อแต่ว่าข้อดีของเขาคือเป็นมวยที่นะครับจะหลากหลายกว่านะครับถ้าหากว่าแพ้วงนอกก็ยังมีวงในนะครับให้ได้สู้ในยกสี่ยกห้าครับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับแพ้รวด มีแพ้คะแนนทางด้านก้องธรณีสอสมหมายแพ้คะแนนด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ล่าสุดมาแพ้คะแนนด้าน แบทแมนอจริยะมาล่าสุดที่ศึกลำพลคนสมุยสลับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างมหามงคลพักยก ที เอส พบกับด้านเพชรทองหล่อโจโนโวพบในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์มหามงคลเป็นมวยซ้ายทั้งแถบตีนซ้ายหนักครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยซ้ายฝีมือส่วนเพชรทองหล่อครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือเหมือนกันครับแต่จะผสมในเรื่องของเข่าด้วยถือว่าถ้าหากว่าแพ้วงนอกก็ยังมีวงในให้ได้สู้ครับสำหรับด้านเพชรทองหล่อ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับแล้วสุดตัวออกช้อปปิ้งด้านเพชรทองหล่อนะนะครับดูว่าวันนี้บรรยากาศหน้าเสือนะครับการฟิตซ้อมที่ค่ายนะครับการบำรุงนะครับอาชีพต่างๆดูว่าวันนี้ไม่เป็นรองนะนะครับ ถ้าหากว่าแพ้วงนอกก็ยังมีวงในให้ได้ลุ้นนะครับส่วนตัวดูว่าเพชรทองหล่อค่อนข้างหลากหลายกว่าครับวันนี้ถ้าหากว่าการตีนซ้ายอยู่นะครับมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับส่วนตัวคู่นี้ออกที่ชอบที่นั่นเพชรทองหล่อโจนูโวครับมวยห้าดาววันนี้ครับออกไปที่ทางด้าน เพชรลีลาเอฟยูเดนครับวันนี้ดูว่ามีโอกาสลุ้นนับน็อกเลยครับส่วนมวยสามดาววันนี้ครับออกไปที่ด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรครับดูว่าเหนียวหนึบกว่าและก็ เก๋าเกมกว่าครับวันนี้ดูว่าชนะได้นะนะครับสำหรับมวยห้าดาวแล้วก็สามดาวครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาที่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ